อากาศยานหนึ่งในความสำเร็จตลอดกาลของกองทัพสหรัฐ อากาศยานที่เป็นดั่งความหวังของเหล่าทหารในสมรภูมิรบ อากาศยานที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามเวียดนาม วันนี้ในช่วงเรื่องราวของเครื่องจักรสงคราม เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์สารพัดประโยชน์ของกองทัพสหรัฐ เฮลิคอปเตอร์ UH-1 Huey เฮลิคอปเตอร์เบล UH-1 Iroquois หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่า UH-1 Huey มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ทางการทหารแบบอเนกประสงค์ พัฒนาโดยเบลเฮลิคอปเตอร์สำหรับการอพยพทางการแพทย์ และในฐานะเฮลิคอปเตอร์สารพัดประโยชน์ เฮลิคอปเตอร์ UH-1 Iroquois มีต้นกำเนิดในปี 1952 มันเริ่มต้นมาจากที่กองทัพสหรัฐได้ระบุสเปคสำหรับเฮลิคอปเตอร์ลำใหม่เพื่อใช้ในการอพยพทางการแพทย์ โดยกองทัพบกได้พิจารณาแล้วว่าเฮลิคอปเตอร์ในปัจจุบันนั้นมีขนาดที่ใหญ่เกินไปและบำรุงรักษายาก ดังนั้นในเดือนพฤศจิกายนปี 1953 จึงได้มีการส่งข้อกำหนดทางทหารที่แก้ไขแล้วไปยังกรมทหารบก ซึ่งก็มีบริษัทกว่า 20 แห่งได้เสนอการออกแบบในการเสนอราคาสำหรับสัญญา รวมถึงเบลเฮลิคอปเตอร์ที่ได้ส่งการออกแบบสำหรับโมเดล 204 และแคแมนแอร์คราฟต์ที่มีเฮลิคอปเตอร์ H-43 รุ่นขับเคลื่อนโดยใบพัดขนาดใหญ่ ต่อมาในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปี 1955 กองทัพบกสหรัฐได้ตัดสินใจเลือกการออกแบบของเบลเฮลิคอปเตอร์เพื่อสร้างแบบจำลองของโมเดล 204 จำนวน 3 ชุดสำหรับการประเมินและได้ตั้งชื่อให้กับมันว่า XS-40 การออกแบบของเบลเฮลิคอปเตอร์สำหรับ XS-40 พวกเขาได้ใช้เครื่องยนต์ต้นแบบไลคอมมิง YT53L1 กำลังขับเคลื่อน 700 แรงม้า โดยเฮลิคอปเตอร์ XS-40 ได้ทำการบินครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม ปี 1956 ที่เมืองฟอร์ตเวิร์ธ รัฐเท็กซัส ในสหรัฐอเมริกา โดยมีฟอย คลาวสัน หัวหน้านักบินทดสอบของเบลเป็นผู้ควบคุมเครื่อง การทดสอบของ XS-40 เป็นไปได้ด้วยดี จนในที่สุดในเดือนมีนาคม ปี 1960 กองทัพบกสหรัฐได้มอบสัญญาการผลิตให้กับเบลสำหรับการผลิตเฮลิคอปเตอร์ 100 ลำ ซึ่งพวกมันได้ถูกเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็น HU-1A และได้ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า Iroquois โดยตั้งชื่อตามกลุ่มชนพื้นเมืองของอเมริกัน หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ SU-1A ได้เข้าประจำการอย่างเป็นทางการ ทหารของสหรัฐโดยทั่วไปมักจะเรียกมันว่า Huey ซึ่งมาจากการออกเสียงชื่อ SU-1 และหลังเวลาผ่านไปในเดือนกันยายนปี 1962 ชื่อของเฮลิคอปเตอร์ SU-1 ทุกรุ่นก็ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น UH-1 ลักษณะโดยทั่วไปของเฮลิคอปเตอร์ UH-1 Huey ของกองทัพบกสหรัฐ เมื่อเฮลิคอปเตอร์ออกปฏิบัติการจะใช้บุคลากรจำนวน 1-4 คน มีน้ำหนักบรรทุกโดยรวม 1.76 ตัน ซึ่งสามารถจุทหารได้มากถึง 11-14 คน หรือเปลสนามสำหรับ 6 คน รวมไปถึงทีมแพทย์สนาม เฮลิคอปเตอร์ UH-1 Huey มีความยาวตัวเครื่องยาว 17.6 เมตร จากบริเวณหัวเครื่องถึงใบพัดโรเตอร์ มีความสูงโดยรวม 4.4 เมตร และภายในตัวเครื่องกว้าง 2.9 เมตร UH-1 Huey มีน้ำหนักเครื่องเปล่าอยู่ที่ 2.3 ตัน น้ำหนักเครื่องสูงสุด 4.3 ตัน ขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ไลคอมมิง T53L13 เทอร์โบชาฟต์ให้กำลังขับเคลื่อนกว่า 1,400 แรงม้า ซึ่งทำให้ Huey สามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ 204 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยทำการ 511 กิโลเมตร เพดานบินมาตรฐานอยู่ที่ 12,600 ฟุต มีอัตราการไต่ระดับที่ 18.1 เมตรต่อวินาทีที่น้ำหนักเครื่องสูงสุด และนอกจากนี้ UH-1 Huey ยังได้ติดตั้งปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร รวมไปถึง rocket pod ขนาด 70 มิลลิเมตรอีกด้วย ปู่ Huey เข้าสู่สนามรบ สงครามเวียดนาม มีนาคม ปี 1962 หลังจากเริ่มการผลิตเต็มรูปแบบ UH-1 Huey ได้เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐอย่างรวดเร็ว และได้เดินทางมาถึงเวียดนามในเดือนมีนาคม ปี 1962 พร้อมกับหน่วยแพทย์ เฮลิคอปเตอร์ UH-1 ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของการมีส่วนร่วมของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสงครามเวียดนาม และด้วยความขัดแย้งนี้เอง มันจึงทำให้ UH-1 Huey ได้กลายเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลก ในช่วงสงครามเวียดนาม ภารกิจหลักของ UH-1 Huey คือให้การสนับสนุนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศ การขนส่งสินค้า การอพยพทางอากาศ รวมไปถึงการค้นหาและกู้ภัย ในระหว่างสงคราม UH-1 Huey ได้ผ่านการอัปเกรดหลายอย่างในรุ่น UH-1A B C และอีกหลายรุ่น ซึ่งแต่ละรุ่นนั้นล้วนแล้วแต่มีการปรับปรุงประสิทธิภาพและความสามารถในการบรรทุกสัมภาระได้จำนวนมากขึ้น โดยในช่วงปีแรกของสงครามเฮลิคอปเตอร์ UH-1 รุ่น B และรุ่น C ได้ทำหน้าที่ติดอาวุธและการขนส่งบางส่วนแต่ด้วยความรุนแรงของสงครามที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดความซับซ้อนในการป้องกันอากาศยานมันจึงทำให้การใช้ปืนของ UH-1 ในการยิงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจึงไม่สามารถทำได้ หลังเวลาผ่านไปกองทัพบกสหรัฐเริ่มทดสอบอาวุธที่หลากหลายบน Huey ซึ่งพวกเขาได้ทดลองอาวุธเกือบทุกอย่างที่มันสามารถบรรทุกได้โดยทางกองทัพต้องการอาวุธที่มีลำกล้องขนาดใหญ่และมีอัตราการยิงที่สูงนำไปสู่การทดลองปืนใหญ่ขนาด 20 มิลลิเมตรบนแท่นยึดขนาดใหญ่โดยกองทัพบกได้ทดสอบกับปืนใหญ่วอลแคนซึ่งปืนดังกล่าวสามารถยิงได้กว่า 2,400 นัดต่อนาทีหรือประมาณ 40 นัดต่อวินาทีและอีกหลายกระบอกไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ M24 ขนาด 20 มิลลิเมตรและปืนกล M60 รูปแบบต่างๆรวมไปถึงขีปนาวุธ UH-1 Huey ถือได้ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีความคล่องตัวสูงใช้งานง่ายซึ่งมันได้พิสูจน์ตัวเองในระหว่างการบุกโจมตีอีสเตอร์ในปี 1972 ของเวียดนามเหนือซึ่งนักบินของเวียดนามเหนือไม่เคยยิงขีปนาวุธอย่าง BGM-71 มาก่อนซึ่งแม้พวกเขาจะผ่านการฝึกมาเพียงเล็กน้อยแต่นักบินก็สามารถโจมตีโดนเป้าหมายด้วยขีปนาวุธจำนวน 151 ลูกจากทั้งหมด 162 ลูกในการต่อสู้ อย่างไรก็ตามแม้ Huey จะมีประสิทธิภาพที่ดีแต่การต่อสู้ในเวียดนามก็ถือว่าหนักหน่วงเกินไปสำหรับพวกมันเฮลิคอปเตอร์ UH-1 จำนวน 7,013 ลำที่ประจำการอยู่ในเวียดนามกว่า 3,300 ลำถูกทำลายไปมีนักบินเสียชีวิตกว่า 1,151 คนพร้อมด้วยทหารอีก 1,231 คนยังไม่ได้นับรวมกับความสูญเสียของกองทัพบกของเวียดนามใต้ หลังจากสิ้นสุดสงครามเวียดนามสหรัฐอเมริกายังคงใช้เฮลิคอปเตอร์ UH-1 Huey เรื่อยมาจนกระทั่งการมาถึงของเฮลิคอปเตอร์ UH-60 Black Hawk ทำให้กองทัพสหรัฐประกาศเลิกใช้งานเฮลิคอปเตอร์ UH-1 ไปโดยทางกองทัพบกสหรัฐมี Huey ประมาณกว่า 700 ลำเพื่อใช้งานสำหรับการฝึกบินของกองทัพบกเป็นหลัก จากนั้น UH-1 Huey ก็ได้ปลดประจำการจากการรับใช้กองทัพสหรัฐในปี 2005 โดยเฮลิคอปเตอร์ UH-1 ลำสุดท้ายได้ถูกปลดออกในปี 2016 ในปัจจุบันเฮลิคอปเตอร์ UH-1 Huey เรายังสามารถเห็นมันได้ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์วิดีโอเกมหรือรายการโทรทัศน์โดยในภาพยนตร์จะสามารถพบเห็นได้ในหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสงครามเวียดนามตัวอย่างเช่น The Deer Hunter และ Hamburger Hill เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลยจะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ